เดินผ่าไปแล้ว มันอยู่ในหมอกมันอยู่ในหมอก
หมดที่
ออกไป
มันโดดตัวนึงเงิน เล่นก่อนแล้วเบอร์สี่ สวย
ก็มาดิ
แตกแบบกลางอากาศยังไม่ถึงพื้นแล้วหงายหลังนะครับ
เดี๋ยวแตกอีกเดี๋ยวแตกอีก
ได้ยินเสียงปืนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังตึกน้ำเงินมี
Marked a location.
สองตัวเห็นเมื่อกี้ เนี่ยตรงเนี้ยมันวิ่งตรงนี้ เลย
Marked a location.
น็อกหนึ่ง
สวยพี่สวย
เฮ้ยมันล็อกพี่ว่ะ เนี่ยหลังรถตู้น็อกแล้วเนี่ย มันชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ใช่ใช่ใช่พี่
น็อกแล้วน็อกแล้วเข้าเลย
อุ้ย
น็อกสองน็อกสอง
ใจเย็นเด้อท้าฝั่งมึงสองตัว ข้างในตึกหนึ่งตัวกับเพื่อน บนหลังคาเคลียร์ยัง
หลังคายังไม่เคลียร์
กับเพื่อนอะเสียงตีนอยู่กับเพื่อนอะ บนหัวเพื่อนเลย บอกว่าบึบึบึบอกมันบึก่อน
น็อกหนึ่ง
ระยำอะตะมีคนนอนข้างมึงซ้ายมือ ตึกซ้ายเนี่ยเออ เสียงนอน เดินผ่าไปแล้ว มันอยู่ในหมอกมันอยู่ในหมอก
หมดที่ เฮ้ยรถใหม่รถใหม่มา
มาอีกแล้วเหรอ
Watch out!
จอดตรงนี้
Watch out!
เอามาเปิดเพลงบ่นอะไรวะเนี่ย
โอ้โหโดนไม่น็อกว่ะไอ้เหี้ย ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่ ขยับมาขยับมาเราอ่ะขยับมาก่อนเขาจะบวกกัน
บ่ไหวว่ะ
ขยับมานี่
หัวเครื่องไอ้ เอาออกเลยพี่ไม้
ระเบิด
เอาสู้
เอาอยู่หลังกูอย่างเนี้ย
แล้ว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  เป็นทิศทาง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ย
สวย
สวย
ดันเลยก็ได้ครับน็อกตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออ
โดนกระบะไอ้สัส
เดินกัน
เอา
กำแพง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 
ข้างหลังถอยหลังถอยหลัง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มองได้อยู่
เพิ่นชุบน้องได้ชุบน้องได้ ยิงน็อกแล้ว
เออ
ครับ
Thank you.
มีเสียงไกลๆวะ
สวย
อันนี้ลาก
เม็ดเดียวลูกเม็ดเดียวลูกโอ้โห ขาดเม็ดเดียว
ตาย
โอ้
สวย
สวย คอยแน่ เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน ดึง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 
ดึงเงินดึง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่
Watch out!
เออเข้าไปเข้าไป
เอาใจยิงรถติล่ะ
กระสุนกูเบิร์ดกระสุนกูเบิร์ด อ๋อนี่ไงได้กิฟแดงเฮ้ย
เออเออ
โอ้ย
เย็ดแม่
จอบร้อยว่ะ
ไอสัตว์เอ้ย
มันอยู่ใส่ไหม
ในตึกในตึก
ตายปะ
บอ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 คนละตัว
เดี๋ยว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 ถ่ายกูน้ำสีน็อกไหม
มันโดดตัวนึงเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตายมึงตายกูบอกเลยมึงตาย
คนนั้นน่ะ
ต้นฮะ สงสารเขาจะ โหนอกวงเข้าไปเลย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 
โอ้เธอตาย
ไม่เป็นไร ตายวง กินปะเออสดๆอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปนะ
เอ้า
เพื่อเล่นเลยเพื่อเล่นเลย
เอาเล่นก่อนก็สิ สวย